สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้าด้วยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะก็จะมาพูดถึง ซีรีส์เรื่องใหม่นะคะที่ยังไม่มีกำหนดออกอากาศค่ะ แต่ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เรื่องอัญมณีที่อยู่ด้านข้าง <laughs> แปลจากศัพท์จีนมานะคะ Zhu Yu Zai Ce ค่ะก็แปลเป็นภาษาอังกฤษมันก็คือ pearljadeontheside นะคะแปลกจังเลยอ่ะเดี๋ยวต้องรอนะคะรอท่านที่เรียนภาษาจีนมาแบบว่า ภาษาศาสตร์อะไรอย่างนี้นะคะแปลให้หน่อยค่ะสงสัยชื่อเรื่องจะต้องเพราะมากๆเลยนะคะเพราะว่าขนาดหวานแปลมาจากดิกชันนารีตรงตัวก็ยังเพราะเลยอะหวานรู้สึก <laughs> แต่มันตลกนะคะมีทั้งหมด24ตอนค่ะนำแสดงโดยชีลู่นะคะคู่กับ ปี้เหวินจินนะคะ ก็เป็นดาราที่เด่นทั้งคู่เลยโดยเฉพาะฝ่ายชายนี้ก็จะขึ้นมานะคะเขาก็มีทางค่ายมีความผลักดันน้องเขามากเลยน้องปี้เหวินจินนะคะก็รอดูแล้วกันว่าจะไปถึงจุดนะคะจุดแบบพี่หยางหยางรุ่นพี่ได้เมื่อไหร่นะคะแต่ว่าน้องเขาก็มีทรัพยากรทุกอย่างแล้วเช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวละครนะคะพระเอกในเรื่องเนี่ยตัวละครชื่อว่าเผยซื่อค่ะก็รับบทโดยปี้เหวินจินเนี่ยนะคะส่วนชิลู่ก็เตี้ยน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 นะคะเป็นสาวน้อยนั่นเองค่ะซึ่ง หวานบอกแล้วนะคะว่าชิลู่เนี่ยมีละครที่อยู่ในมือของเธอเนี่ยถ่ายทำไปออกอากาศไปทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ในมือ10เรื่องนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นจับตาดูเธอไว้ให้ดีค่ะ น้องเขาก็ได้รับคำชมนะคะว่าเป็นนักแสดงที่มีจิตวิญญาณแล้วก็สามารถที่จะแสดงในละครแนวรักได้อย่างอินอะคือทำให้ผู้ชมนะคะที่ดูเนี่ยอินเข้าไปได้แล้วก็เป็นที่รักของผู้ชมด้วยนะคะแล้วซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะเป็นละครชีวประวัติจีนโบราณนะคะ costume โบราณค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะมีถึง3บริษัทร่วมมือกันสร้างเลยทีเดียวค่ะตัวพระเอกแล้วก็นางเอกนะคะก็บทละครเขาบอกว่ามีความน่าทึ่งมากแต่ว่าพวกเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าบทละครมันเป็นอย่างไรค่ะแต่ว่าข่าวที่เขาเขียนมานะคะเขาบอกว่าบทละครมันน่าทึ่งมากๆเลยแล้วก็ทั้งฉีลู่แล้วก็ปี้เหวินจุนเนี่ยเป็นตัวเอกก็คือเป็นพระเอกนางเอกนะคะที่ยอดนิยมมีฐานแฟนคลับอยู่แน่นหนาอยู่แล้วเพราะว่ามีทรัพยากรก็คือมีทั้งรูปลักษณ์แล้วก็ความแข็งแกร่งทางด้านการแสดงนะคะ ใช่ไหมคะ สำหรับฉีลู่เชื่อว่ามีความแข็งแกร่งนะคะแต่ว่าทางด้านของปี้เหวินจินนี่หวานว่าต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่งนะคะอีกนิดหนึ่งในการพัฒนาเพราะว่าน้องเขาก็ยัง ได้รับบทเหมือนเดิมมาเรื่อยๆ คือบทที่แบบเย็นชาเย็นชาแข็งๆ ไม่ค่อยแสดงสีหน้าอะไรนะคะ บทบูก็ไม่เคยเล่นแบบว่า ไม่เคยเล่นแบบสุดสักทีอ่ะก็คือไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศแบบสุดๆนะคะ เอาง่ายๆพล็อตเรื่องนะคะในนิยายต้นฉบับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสงครามธุรกิจแล้วก็การที่จะต้องต่อสู้กันในบ้านในตระกูลของตัวเองเอาง่ายๆค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ความรู้สึกนะคะในการที่จะต้องรู้จักเก็บรู้จักกั้นเพราะว่าอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ แล้วก็แถมทำกิจการก็มีความแข่งขันกันนะคะ รวมทั้งมีตระกูลฝั่งตรงข้ามที่ต้องมาสู้กันด้วยทางธุรกิจนะคะ เป็นจีนคอสตูมโบราณนะคะ เรื่องนี้ค่ะ ก็บอกเล่าเรื่องราวมีพระเอกเป็นตัวเดินเรื่องนะคะสำหรับเรื่องนี้พระเอกชื่อว่าเฉิงเฉียเกอก็ พยายามที่จะจัดระเบียบธุรกิจของครอบครัวเสียใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเสีย คือตอนแรกอ่ะเขาไม่ได้อยากจะทำธุรกิจ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็ต้องเสียสละนะคะ ไม่ทำในสิ่งที่เขารักมาเรียนรู้เพิ่มพูนความรู้ทางด้านธุรกิจค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็ได้มาเจอกับเย่าจือหวังค่ะ ซึ่งสำหรับพระเอกแล้วนะคะ เย่าจือหวังก็จะเป็นปีศาจสาวจริงๆ แต่จริงๆเธอไม่ใช่ปีศาจนะคะ แต่ว่าเธอค่อนข้างร้ายค่ะ ตระกูลของนางเอกกับตระกูลของพระเอกนี่เป็นคู่แข่งทางธุรกิจกันมาหลายรุ่นแล้วนะคะ <laughs> เอ่ยไหมคะ น่าดูจริงๆเลยเรื่องนี้ ในที่สุดก็คงจะลงเอยแล้วก็เชื่อมกันได้นะคะ ก็คือเรือล่มในหนองเงินทองจะไปไหนนะคะ แต่งงานกันซะจะได้เชื่อมนะคะ สองตระกูลจะได้ไม่ต้องแข่งกันอีกต่อไปค่ะสำหรับการแสดงในเรื่องนี้นะคะ แน่นอนว่าปี้เหวินจวินก็ต้องเล่นเป็นแนวไอดอลไปก่อนเนาะเพราะว่ายังเป็นหน้าใหม่ๆอยู่นะคะ ต้องเล่นไปจนกว่าที่จะเป็นที่จดจำมากๆ แล้วก็ดังเป็นพลุขึ้นมาแล้วถึงจะเปลี่ยนแนวไปทางด้านที่ต้องเป็นละครมากขึ้น แต่ว่าณจุดแรกอย่างนี้ก็จะเป็นไอดอลคล้ายๆเดิมนั่นแหละค่ะ ก็คือตอนแรกก็จะเป็นเหมือนกับบทของเฉิงฉือโกที่เป็นนายน้อยที่ไม่ค่อยเข้าใจอะไรโลกนี้เท่าไหร่นะคะ ก็คือเป็นผู้ชายที่อยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์ แล้วก็ชอบที่จะเป็นเพย์บอยมากกว่า ชอบจะไปเที่ยวนอกบ้านอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเขาอะหล่อเหลามากๆนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็ได้รับคำสั่งอย่างเด็ดขาดให้เป็นผู้ที่สืบทอดธุรกิจของครอบครัวค่ะ ก็คือเขาก็ต้องรับนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่รับก็คือครอบครัวแล้วก็ตัวเขาเองก็จะตกอยู่ในอันตรายด้วยเช่นกัน แล้วก็จริงๆแล้วคือเขาไม่ได้สนใจเลยเรื่องนี้เรื่องธุรกิจเขาไม่รู้อะไรเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาก็คิดว่าเอาละข้าจะต้องเรียนรู้แล้วก็จัดการธุรกิจให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ณจุดนี้ก็ทำให้พระเอกของพวกเราเนี่ยได้ไปพบกับนางเอกเนี่ยแหละค่ะในการที่พัฒนานะคะ ความรู้ของเขาเนี่ยแหละก็ได้ไปพบกัน จากนั้นก็ได้มีการแบบปฏิสัมพันธ์กันเรื่อยๆนะคะ ก็จนประทับใจเอาง่ายๆค่ะ หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้วนะคะ ก็ ร่างกายสูงหล่อก็ยังอยู่ความรู้ก็มากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยสง่างามมากๆเป็นคุณชายที่โดนหมายปองสุดๆเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็อย่างว่าแหละพระเอกก็ต้องได้กับนางเอกนะคะ ก็น่าอิจฉาสวี่ลู่อีกแล้วนะคะที่มาประกบกับพระเอกนะคะแหมงานดีทุกคนเลยค่ะ <laughs> ใน10เรื่องนะคะพระเอกงานดีหมดเลยนะคะที่อยู่เป็นละครที่อยู่ในมือของสวี่ลู่นะคะเอาไว้หวานจะค่อยๆทยอยมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเธอมี ลิขสิทธิ์หมายถึงว่ามีค่ายที่เขาซื้อลิขสิทธิ์นิยายไว้เนี่ยแล้วก็ได้เธอนะคะก็คือสวี่ลู่มาเป็นนักแสดงเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเอาไว้มาเล่าให้ฟังใน episode ถัดไปนะคะสำหรับ episode นี้ก็ ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ก็คือยังเพิ่งจะแบบว่าถ่ายทำนะคะแล้วก็มีโปสเตอร์แบบเป็นเชิงของภาพถ่ายที่ไม่ได้หลุดเนาะเขาคงเป็นคนในกองถ่ายนั่นแหละที่ปล่อยขึ้นมาบนเวยป๋อบ้างแล้วก็บนอินเทอร์เน็ตบ้างให้พวกเราได้ชมกันนะคะซึ่งจะเห็นว่าสวี่ลู่แต่งตัวแบบนี้สวยมากๆเลยค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ใครรอแล้วก็ชื่นชอบผลงานของทั้งปี้เหวินจวินแล้วก็สวี่ลู่อยู่บ้างก็คอมเมนต์แสดงตัวมานะคะบอกแอดหวานด้วยค่ะหวานอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วหวานฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วค่ะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ